สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในการ Anime The TV นะฮะ เพิ่งเปลี่ยนรายการจากชิมานิโซทีวีกลายเป็น Anime The TV นะฮะ วันนี้มาอยู่กับในเกม Minecraft เพิ่งเปิดตัวนะฮะ ไอตอนนั้นนี่ผมเล่นอยู่ในโทรศัพท์นะ ตอนที่ผมลงครั้งแรก ไม่ครั้งแรกหรอก แบบว่าอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมไง เมื่อก่อนเคยแคสอยู่แต่ว่าก็เลิกเพราะว่า ติดเพื่อน ไม่ค่อยมีเวลาได้แคสเลยเลิก นะฮะ แล้วก็อยากจะกลับมาเห็นเพื่อนมันทำเอ้ยเราก็อยากจะทำด้วยดีกว่า แบบว่าเป็นเพื่อนกันอะแบบอะไรอะ นายทำนะเอ้ยเราก็ทำด้วยโอเคอย่างเงี้ยมีอะไรก็ได้ช่วยกันนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังทำโรงเรียนผมอยู่นะ บอกว่าโรงเรียนเหรอพี่อะไรอย่างนี้ ถ้าถามว่าผมอายุเท่าไหร่ผมขอไม่ตอบดีกว่านะถ้าจะถาม และคนที่เป็นเพื่อนผมนี่ก็อย่าบอกนะครับขอร้องว่าอย่าบอก ไม่อยากให้รู้ผมนะฮะเดี๋ยวผมค่อย อันนี้เลยทีเดียวค่อยบอกข้อมูลผมเลยทีเดียว แต่วันนี้มาให้ดูนี้ก่อน ก่อนที่จะไปแคสเกมนะฮะ นี่โรงเรียนผม ถามว่านี่โรงเรียนเหรอทำไมมันใหญ่จัง มันก็คือโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่นั่นเองนะฮะ เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่คือโรงเรียนปิยบุตรนะฮะ บอกชื่อโรงเรียนไปเลยแล้วกันแค่นั้นแหละ นะฮะตอนเข้าโรงเรียนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้นะฮะ ไอเสียงเด็กนี่ก็เป็นหลานผมเองนะฮะไม่ต้องสนใจมันนะฮะ ทำอย่างกับว่ามันกำลังร้องอะไรสักอย่างนะฮะ นี่ก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้ว อะไรอะเป็น เด็กปิยบุตรก็น่าจะรู้นะครับว่าตรงนี้เป็นอะไรนะฮะ ทางเข้าเดินมาก็รู้แล้วนะครับเป็นอะไร เดินมานะฮะอันนี้ก็น่าจะรู้นะครับเป็นอะไรนะฮะ ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆมันไม่ค่อยเหมือนหรอก พูดเลยมันไม่ค่อยเหมือนหรอกเพราะว่า ในไมน์คราฟกับโลกจริงอะมันอะไรอะ ไอ้โลกนี้มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมใช่ปะล่ะมันจะมีความกล้าเป็นของตัวเองซึ่งไม่เท่านะฮะ ผมก็เลยสร้างแบบว่าเอาที่มันพอได้ละกัน เขาบอกว่าโอ้โหโรงเรียนนี่ใหญ่ไปไหมพี่ ก็คือก็สร้างให้เหมือนให้มันเหมือนก็พอแล้ว แต่ว่าให้มันเป็นโรงเรียนให้มันเหมือนโรงเรียนให้ได้มากที่สุดนะ พูดดังไม่ได้นะฮะ โอเค โอ้อะไรรออยู่นะอ๋อธง ถามว่าพี่ ได้ไหมครับเนี่ยพี่รู้วิธีลงมอดหรือเปล่า อ๋อรู้สิครับ นี่ครับดูจากตรงนี้ก็น่าจะรู้นะครับ วิธีลงมอดเลยง่ายๆก็ เข้าไปที่ percent add data แล้วเข้าไปที่ Minecraft เอ้ยก่อนอื่นเราต้องไปนี้ก่อนนะครับ ไปลง mod for ไว้ก่อน for นี่ for หรือ for ไม่รู้นะฮะ หรือง่ายๆเลยท่านไปโหลด อะไรโหลดในไม่โหลดพิมพ์คำว่า Minecraft 1.5.2 แล้วเข้าไปในเว็บมันนะฮะแล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดแล้วมันก็จะให้เลือกเวอร์ชันว่าท่านต้องการเวอร์ชันอะไร ผมแนะนำให้ท่านเลือกเวอร์ชัน 1.7.10 บวก mod gun นะฮะ mod gun เป็นยังไง อย่างนี้นะฮะ mod gun mod ปืนอย่างนี้
จะไปไหนจะไปไหนไปเล่น
ฮะ
มึงบ้าเปล่า
บาย
หยิบขึ้นมา
ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะจำได้นะมันคือห้องอะไรนะฮะห้อง
ใช่ไหม
ไม่ขอไม่บอกดีกว่านะฮะเป็นประวัติของโรงเรียนผมนะฮะ ต่อไป คลิปหน้านะฮะผมบอกไว้ก่อนเลยก็คือ Subnautica นะฮะใครที่ชอบทะเลหรือชอบอะไรก็ อย่าลืมมาดูคลิปนี้กันเยอะๆนะฮะ เพราะว่าคลิป Subnautica นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่ง ที่ อะไรอะตกมาจากยานแม่ไม่เชิง